วันนี้อาจารย์เช้า Channel จะพาท่านไปดูข้อความหรือเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระวินัยปิฎกนะครับ ไปดูเล่มที่7นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ การเรียนหรือการสอนหรือการประกอบ กิจกรรมหรือกิจวัตรอันเนื่องมาจากเดรัจฉานหรือดิรัจฉานวิชา ก็คือวิชาที่เรียกว่าไสยศาสตร์นั่นเองนะครับ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้ห้ามภิกษุเรียนสอนหรือประกอบกิจกรรมเหล่านี้ ท่านกล่าวเอาไว้ในคุตกะวัตถุขันธกะวินัยเล่มที่7นะครับ รวมทั้ง การเขียนภาพสตรีและบุรุษหรือนำภาพสตรีและบุรุษ มาแขวนเอาไว้ในห้อง ในที่พัก ในที่ที่เห็นได้ง่ายๆ ก็ห้ามด้วยนะครับถ้าฝืนวินัยข้อนี้ก็มีการปรับอาบัติครับ โดยปรับเป็นอาบัติทุกกฎนะครับเราไปดูครับว่าทำไมจึงห้ามและห้าม อย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงเรียน ติรฉานวิชารูปใดเรียนต้องอาบัติทุกกฎ อนึ่งภิกษุไม่พึงสอนเดรัจฉานวิชา รูปใดสอนก็ต้องอาบัติทุกกฎเช่นกัน นี่ก็คือบทบัญญัติเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือการประกอบ หรือการสอนเดรัจฉานวิชานะครับ ซึ่ง เดรัจฉานวิชาหรือเดรัจฉานวิชาเนี่ย ถือเป็นไสยศาสตร์แขนงหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ห้ามเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราครูบาอาจารย์ได้ขยายความให้ทราบว่าเดรัจฉานวิชาก็คือความรู้ที่ขวางทางการปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม เช่น รู้ในการทำเสน่ห์ รู้ในการทำให้คนถึงกับวิบัติ รู้เรื่องภูตผี รู้ในเรื่องของการทำนาย เช่นหมอดูเป็นต้นนะครับ เรื่องเหล่านี้การเรียนรู้การสอนเหล่านี้เนี่ยพระพุทธองค์ทรงห้าม นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ได้โปรดเข้าใจคำว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ มีบทบัญญัติอีกบทหนึ่งครับที่พระพุทธเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ นั่นก็คือห้ามภิกษุ เขียนภาพสตรีหรือบุรุษเอาไว้ที่ฝาผนัง ณที่พักหรือที่ใดๆ โดยพระพุทธองค์ทรงห้ามว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงให้เขียนภาพสตรีและบุรุษรูปใดเขียนจะต้องอาบัติทุกกฎ เราอนุญาตเฉพาะภาพดอกไม้ ภาพเครือเถา พันมังกร หรือว่าดอกจอกห้ากลีบเท่านั้น